สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพ่อโจ๊กและก็
และอันนา
อันนาแล้วก็แม่ฝนอยู่ตรงนู้นนะ
แม่ฝน
วันนี้เราอยู่ที่บ้านกันพร้อมกับชุดตรุษจีนสีแดงของอันนา
จีดี รีน
และวันนี้อันนาก็ได้ของอันใหม่
ค่ะ
อ่าเป็น เป็นของที่นายอยากได้มากอ่าและพ่อก็บอกว่า
ค่ะเก็บเงินมานานมาก
ให้อันนาเก็บเงินเองถ้านาอยากได้
ค่ะ
ใช่ไหมอันนาก็เก็บได้ส่วนหนึ่งนะไม่ใช่ทั้งหมดเนอะต้องบอกก่อนว่าพ่อกับแม่ช่วยด้วยอ่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะช่วยห้าพันห้าพัน
เออ แล้วก็อันนาก็เก็บเอง
ค่ะ
อีกเยอะเลยใช่ไหมเก็บจากอะไรลูก
อีกเยอะ เก็บจากค่าขนม
ค่าขนมที่เหลือนะเพราะพ่อ
แต่ละสัปดาห์
พ่อกับแม่ให้เป็นสัปดาห์ ใช่ไหมโอเค และของสิ่งนั้นก็คือ
ไอโฟนสิบสา
เอ
ม
อใช่ iPhone สิบสาม อ่ะหยิบขึ้นมาดูก่อน
นี่อัน
อ่า iPhone สิบสาม นะ ก็นี่สี
ฟ้าที่แม่ชอบ
สีฟ้า สีฟ้านะ สีฟ้าเราไปซื้อกันเมื่อกี้นี้เองนะ ที่แฟชั่นไอแลนด์ แล้วก็เป็นช่วงที่ อ่า Power Buy
ลด ลดราคา
อ่าเขาลดราคาพอดีเลยนะครับ iPhone สีฟ้า iPhone สิบสาม นะ ทำไมถึงซื้อ
ค่ะ
สิบสาม ตอนนี้ ตอนนี้นะวันที่เราถ่ายเนี่ย ตอนนี้ iPhone อะไรลูก
อืม
สิบอะไร
สิบสาม
ไอไม่ iPhone ปัจจุบันเนี่ยที่ใหม่ล่าสุดเลยอะ
อ่ะ ไอ ใหม่ล่าสุดอ๋อสิบห้า
สิบห้าแต่เราซื้อ
กำลังจะมีสิบหกในปีนี้
แต่เราซื้อ สิบสาม ก่อนเพราะอันนี้คือเครื่องแรกของอันนา
ค่ะ
เราอยากให้อันนาเนี่ย ใช้ให้เก่งก่อนใช้ให้เป็นก่อนเนอะ
ค่ะ ใช่เพราะว่ามันเครื่องแรกจริงๆ
โอเค ใช่แล้วถ้าสิบห้า สิบสี่อะไรเงี้ยมันแพงเกินไป
ค่ะ
อ่าอันนี้คือราคาที่อันนาพอเก็บตังค์ได้นะครับอ่าก็นี่เป็น iPhone สิบห้า ของน้องอันนาอ่ะเปิดดูหน่อยไหม
เปิดดู
เปิดดูหน่อยดีกว่าว่าเป็นอย่างไรอ่ะเรามาดูกัน
เปิดยังไงอ่ะ
<laughs> เปิดยังไง
จะไม่
เอามันติดอยู่ว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อช่วยแกะนะอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกัน
ไม่นี่ไง
ได้ยังได้ยังอ่า
นี่ไงต้องมีแกะตรงนี้ด้วย
ใช่เหรอ
นี่ไง
โอเคอ่ะเดี๋ยวพ่อช่วยแกะ อ่าโอเค แกะได้แล้ว แกะมาดูกันเลย นี่กล่องบางแค่นี้เองนะ
อืม
อ่านี่คือคือ iPhone สิบสาม
เครื่องจริง สิบสอง
อ่าขนาดเท่าไหร่นะคุณแม่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดใช่ปะ
ร้อยยี่สิบแปด
หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับนี่
เรามาแกะกันตรงนี้
อ่ะแกะนี้ไหม
กดปุ่ม้
โอ ยังไม่ได้ติดฟิล์มนะ เดี๋ยวพ่อต้องซื้อฟิล์มให้
นี่
นี่สีฟ้า
เปิดเครื่องจริงเลยไหม
เปิดเลย
เปิดเลยเปิดยังไง
เปิดด้วยกัน นี่ปุ่มเปิดฝั่งนี้กดค้างไว้ กดค้างไว้ จนสัญลักษณ์ Apple ขึ้นมาแล้วก็ปล่อย โอเค
นี่โอ้อนาซื้อเค้กมาด้วยนะเดี๋ยวเราจะดู
เอออ่ะ เอาเคสมาดูก่อน
เดี๋ยว
เอาเคสใส่เลยก็ได้ แล้วเดี๋ยว อ่า ฟิล์มมาเดี๋ยวพ่อติดให้
โอเคอนามีเค้กมา ชอบมากเลย นี
โอ้โอเคเราไปดูเคสกัน
่ โอ้ย
อ่าแล้วนี่ก็เคสสีม่วงที่นายอยากได้ใช่ปะ
ค่ะค่ะ
สีม่วงที่นายอยากได้
เอามาใส่กันเลย
ไหนดูก่อน ข้างหลังเขียนว่าอะไรลูก
สม
สมายแล้วก็มีรูปดอกกุหลาบอ่ะเดี๋ยวเรามาใส่กันนี่นี่เครื่องนี้คือ
ไม้ ให้
iPad อันนานะ iPad อันนา
เอามาลอง
เอามาลองไว้ก่อน
อ่ะ
อ่ะ
ต้องใส่
ปึ๊บใส่ไปเลยปึ๊บ
ปึ๊บ อืม
โอ้พอดีเลย
พอดีเลย แต่พ่อต้องใส่ให้นะ
ปึ๊บ
อุ้ย
อืม ปึ๊บโอเค
อืม อุ้ย
โอ้ ไหนหันมาดูหน่อย
นี่
โอ้สวยมากเลยคุณแม่ดูดิเคสอันนา
นี่ต้องข้างใน
อืมเหมาะเข้ากับสีฟ้าเลยอ่ะ
ใช่
เออ
อันนี้ต้องต่ออะไรไป
อืมไหน อันนี้ก็ถามว่าตั้งค่า iPhone ต่อก็เดี๋ยวเราจะมาทำ iPhone นี้ให้สำเร็จกันก็นี่คือ iPhone ใหม่ของอันนานะเดี๋ยวเรารีวิวเท่านี้นะครับนี่นะเป็น iPhone แล้วก็อันนี้เป็นกล่องรุ่นใหม่มันก็จะมีแต่สายชาร์จนะ
ช้า
อ่าแล้วก็ไม่มีอะแดปเตอร์ให้แต่พ่อมีอะแดปเตอร์อยู่แล้วก็ไม่เลยไม่ต้องซื้อมา นี่ที่เสียบซิมแล้วก็สติกเกอร์คู่มือโอเคสำหรับคลิปนี้อันนากับคุณพ่อก็ขอ ลาไปก่อนนะ อันนี้ก็คือโทรศัพท์เครื่องแรกของอันนา iPhone สิบสาม นะครับที่อันนาเก็บเงินเองโอเคก็ฝากกดติดตามช่องน้องอันนาด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอันนาแล้วก็คุณพ่อที่ถ่ายคลิปให้อ่าบ๊ายบาย
<laughs>